บ้านกกอกในคืนเดือนดับ ท้องฟ้ามืดสนิท จนไม่เห็นแม้แต่เงาเมฆ เสียงลมพัดจากยอดภูเหล็กไฟ พัดกระหน่ำลงมาผ่านยอดไม้ไผ่ เสียงเสียดสีดังแกรกๆของใบไม้ ที่ไหวเบาๆดังคล้ายกับเสียงกระซิบของวิญญาณในยามราตรี พรานกัน ขึ้นห้างไม้สูงริมเชิงเขาอย่างเช่นเคย มันเป็นกิจวัตรประจำ ที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่น ห้างไม้เก่าหลังนี้ คือเพื่อนคู่ใจของเขาในยามค่ำคืน มันถูกผูกมัดไว้กับต้นพยุงใหญ่ ล้อมด้วยเถาวัลย์ที่รกรุงรัง และมองลงไปเห็นผืนป่า ที่เงียบสงบ ราวกับถูกต้องมนต์สะกด ปืนลูกซองเก่าๆคู่ใจของเขา ถูกวางไว้บนตัก แววตาของพรานกันจดจ้องไปในความมืด ข้างกายมีไฟฉายแสงแดง ซุกอยู่ใต้ผ้ากันฝน เขานั่งเงียบอยู่บนห้างเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว แต่ยังไม่มีแม้แต่เสียงกวาง เสียงหมูป่า หรือเสียงกระทั่งสัตว์เล็กอย่างกระต่าย โผล่ออกมาให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว มีเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง ที่เริ่มเต้นเร็วขึ้นโดยไม่มีเหตุผล ราวกับมีอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่แถวนี้ และแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น มันเป็นเสียงปืนดังขึ้นพุ่งทะลุความเงียบ มาในความมืด มันไม่ใช่เสียงปืนของเขาแน่ๆแต่มันมาจากอีกฟากของภูเหล็กไฟ ด้านทิศตะวันตก ซึ่งไม่มีใครขึ้นไปล่าสัตว์ในยามนี้แน่ๆเพราะว่าทางนั้นเป็นโขดหินและก็ลานหญ้าป่า ไม่มีสัตว์นักล่า ไม่มีสัตว์เหยื่อ มีแต่ตำนานเรื่องเงาดำ ที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าเป็นผีลาย คอยล่าหัวคนในยามกลางคืน แต่พรานกันไม่ใช่คนเชื่อเรื่องพรรค์นั้นง่ายๆเขายื่นหน้าออกไปช้าๆมองหาแสงไฟหรือว่าควัน หรือเสียงของคน แต่ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ จนกระทั่งเสียงหอบเหนื่อย ดังขึ้นมาเบาๆตามด้วยเสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้ และก็โคลนอย่างเร่งรีบ พรานกันชะโงกหน้าแนบไฟฉายกับล่องไม้ของห้าง เขาเห็นเงาสองร่างเดินลากอะไรบางอย่าง ผ่านลานป่าด้านล่าง มันเป็นห่อผ้าขนาดใหญ่ ถูกลากด้วยแรงของผู้ชายคนหนึ่ง ตัวล่ำผิวคล้ำ สวมเสื้อแขนยาวขาดวิ่น อีกคนเป็นผู้หญิงสูงโปร่ง ผมยาวที่ถูกรวบขึ้น เธอกระซิบเสียงแผ่วเบา จนพรานกันจับใจความได้เพียงบางคำว่า ถมมันไว้ตรงหินใหญ่นั่นแหละ อย่าให้ใครมาเจอเด็ดขาด หัวใจของพรานกันกระตุกวาบ ในเงามืดนั้น เขาจำเสียงทั้งสองคนได้ดี เสียงห้วนๆแบบนั้นคือเสียงของไอ้พร และเสียงผู้หญิงที่ฟังเย็นเยียบอย่างประหลาด ก็คือนางแตนเมียของมันนั่นเอง สองผัวเมียที่ใครๆในหมู่บ้าน ต่างก็รู้ดีว่าพวกมันเป็นคนเก็บตัว ไม่ชอบสุงสิงกับใครในหมู่บ้าน พรานกันกั้นหายใจ มองลอดผ่านแสงแดงจางๆจากไฟฉายลงไป ร่างนั้นถูกโยนทิ้งข้างก้อนหินใหญ่ พวกมันฝังอะไรบางอย่างไว้ใต้ลานหิน มือของพรานกันสั่นเล็กน้อย เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มันคืออะไรกันแน่ ซากสัตว์หรือว่าซากคน เสียงกระซิบสุดท้ายก่อนที่เงาทั้งคู่จะหายลับไปในความมืด คือเสียงหัวเราะแผ่วเบา ของนางแตน คืนนี้จบแล้ว อย่าให้มันย้อนกลับมาได้ก็พอ พรานกันนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นนานนับชั่วโมง แม้ว่าฝนจะเริ่มตกปล่อยๆแต่เขาไม่กล้าขยับ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวผี แต่เพราะรู้ว่า คืนนี้เขาอาจเห็นบางสิ่ง ที่เขาไม่ควรเห็นเลย รุ่งเช้าที่บ้านกกอก ก็ยังคงเงียบงันเหมือนกับทุกวัน แต่อากาศในใจของพรานกันกลับอึมครึม หนักอึ้งเหมือนกับหมอกป่า ที่ยังไม่ยอมจางหายไป พรานกันเดินกลับมาถึงกระท่อมริมลำธาร เกือบรุ่งสาง เสื้อผ้าของเขาเปียกชื้นจากฝนที่โปรยลงมาทั้งคืน แต่เขาไม่ได้รู้สึกหนาวเลยแม้แต่น้อย เพราะในอกเขามีไฟบางอย่างลุกอยู่เงียบๆ ความสงสัย ความกลัว และความรู้สึกผิดหากว่าเขานิ่งเฉยกับเรื่องนี้ เขานั่งอยู่เงียบๆ ต้มน้ำดื่มอย่างเชื่องช้า จนเสียงไก่ขันปลุกหมู่บ้านให้ตื่นขึ้น พรานกันเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วหยิบมีดเดินป่ามาเหน็บที่เอว แล้วก็ตัดสินใจเดินย้อนกลับไปยังที่เกิดเหตุ ข้างในใจเขารู้ วันนี้เขาไม่ได้ไปล่าสัตว์ แต่เขาจะไปล่าหาความจริง สองข้างทางในป่าชื้นแฉะไปด้วยดินโคลน รอยฝีเท้าเมื่อคืนที่เขาเห็นจากบนห้าง ก็ยังคงเหลือลางๆ พรานกันเดินช้าๆค่อยๆก้มดูทุกรอยก้าว ราวกับกลัวว่าหลักฐานจะถูกทำลาย จนกระทั่งเขามาหยุดอยู่ที่โขดหินใหญ่เบื้องล่าง ที่นี่เอง ตรงจุดที่สองผัวเมียลากบางสิ่งบางอย่างมาทิ้งไว้ พื้นหญ้าแถวนั้นถูกรบกวนอย่างชัดเจน มีรอยลากของวัตถุที่หนักอึ้ง และก็กลิ่น เหม็นคุ้งแบบเดียวกับซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย แต่บางครั้ง มันมาพร้อมกับความเย็นเยือกจับใจ พรานกันขยับใบไม้แห้งออกช้าๆ ใต้โคนหญ้า มีกองดินใหม่ๆที่ยังไม่แน่น เขาคุกเข่าลง แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมแซะเบาๆ ข้างใต้นั้น ปรากฏผ้าห่มสีจางขาดลุ่ย มีรอยดินเกาะเกอะกังเต็มไปหมด แต่เขาไม่กล้าเปิดออกมาดู แต่ก่อนที่จะถอยออกมา ดวงตาเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างตกอยู่ใกล้ๆพุ่มไม้ มันคือปิ่นปักผม ปิ่นปักผมเล็กๆสีเงิน ฝังด้วยพลอยปลอม อันเดียวกับที่เดือนเคยเสียบผมอยู่ทุกวัน หญิงสาวที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อ2 สัปดาห์ก่อน หญิงสาวที่ใครลือกันว่าหนีออกจากหมู่บ้าน เพราะว่าทะเลาะกับนางแตนเรื่องเงินทอง แต่ตอนนี้พรานกันรู้แล้ว ว่าเดือนไม่เคยหนีไปไหน มือของพรานกันกำปิ่นปักผมไว้แน่น เขาหายใจแรง ความคิดตีรวน จะทำยังไงต่อดี เอาหลักฐานนี้ไปให้ใคร แล้วเขาจะเชื่อพรานจนๆแบบเขาหรือเปล่า เขาเดินวนอยู่แถวนั้นนานเป็นชั่วโมง ก่อนที่จะหันหลังกลับ แต่ในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถาม และทุกคำถาม ชี้ไปที่ไอ้พรกับนางแตน สองผัวเมียที่ดูจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย หลังจากที่เดือนหายไป เผลอๆพวกมันจะมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำพรานกันเดินกลับกระท่อมอย่างเงียบงัน แต่ในใจของเขาไม่เงียบอีกต่อไปแล้ว เขารู้แล้วว่า เขาคือคนเดียวในตอนนี้ ที่รู้ความจริง และถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง ความลับนี้ก็จะถูกฝังกลบอยู่ใต้หินนั้น ไปตลอดกาล คืนนั้นพรานกัน นอนไม่หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว ภาพของปิ่นปักผม ภาพผ้าห่มเปื้อนดิน กลิ่นเน่า มันวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเหมือนกับฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้ เดือน เธอโดนพวกมันฆ่าจริงๆอย่างนั้นหรือ เขาพึมพำเบาๆในความมืด และคำตอบที่ไม่มีเสียงตอบกลับ ก็คือคำยืนยันที่น่ากลัวที่สุด เช้าวันต่อมา พรานกันเดินเข้าหมู่บ้านตามปกติ มือหนึ่งถือกระสอบข้าวสาร เหมือนกับจะมาแลกของจากร้านของลุงเชิด แต่สายตาเขาจับจ้องไปที่เรือนของไอ้พรกับนางแตน ที่อยู่ใกล้ๆกัน สองผัวเมียก็ยังคงดูปกติดีเกินไป เสียงหัวเราะของนางแตน ลอดออกมาจากเรือน ไอ้พรนั่งสูบยาอยู่หน้าชาน ท่าทางสบายใจ ราวกับไม่มีบาปอะไรติดตัวของพวกมันเลย กลับฝืนยิ้มให้ พร้อมกับพูดจาทักทาย อย่างคนคุ้นเคยกัน พร มีหมูป่าไหมวะช่วงนี้ ข้าจะชวนล่าคืนวันพระหน้า ไอ้พรยิ้มแฉ่งพยักหน้า ได้เลยเพื่อน มือล่าอย่างเอ็งข้าไว้ใจอยู่แล้ว ไว้ใจ พรานกันได้ยินคำนี้แล้วเขาสะท้อนขึ้นมา เพราะเขาเองก็ไม่ไว้ใจมันเลยแม้แต่นิดเดียว พรานกันใช้เวลาทั้งวัน เดินวนแถวเรือนของสองผัวเมีย ยังไม่ให้ผิดสังเกต จนเขาเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ที่สวนกล้วยหลังเรือนของพวกมัน ตรงมุมหนึ่งของรั้วไม้ มีต้นกล้วยฟุบเหี่ยวผิดไปจากต้นอื่นๆบางต้นล้มทับกัน กลิ่นเหม็นอับโชยลอดลมมา แตะเข้าจมูกเขาเบาๆแต่กลิ่นที่เขาคุ้นดี มันเป็นกลิ่นของที่เน่าเสีย พรานกันแกล้งเดินหลบเข้ามุมข้างเรือนในช่วงเย็น แสงแดดสาดต่ำๆกระทบกับพื้นดินที่เหมือนจะถูกขุดไว้ใหม่ๆกองดินยังไม่ทันมีหญ้าขึ้น เขาก้มลงสัมผัสดินแล้วก็เงยหน้ามองบ้านหลังนั้น เสียงของนางแตนกำลังทำกับข้าว เสียงเขียงดังปังปัง เขาเงี่ยหูฟัง ร่างกายแข็งเกร็ง จนได้ยินประโยคที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว อย่าไปพูดถึงมันอีกนะแก เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้า ข้าไม่ได้พูด ก็แค่อยากรู้ ว่าเอ็งฝังมันลึกพอหรือเปล่า พรานกันรีบถอยออกจากตรงนั้น ก่อนที่พวกมันจะมองเห็น เขามั่นใจแล้วว่า นี่คือหลุมที่สอง และเสียงนั้นชัดเจนว่า มันไม่ได้หมายถึงสัตว์ คืนนั้นพรานกันกลับไปนั่งห้าง ที่เดิมบนภูเหล็กไฟ เขาขึ้นไปนั่ง ไม่ได้ไปเพื่อล่าสัตว์ แต่ไปเพื่อนั่งคิดนั่งทบทวน เดือน เธอหรือความลับอะไรของพวกมัน หรือว่าเธอแค่ขัดขวางอะไรบางอย่าง หรือเธอเป็นแค่เหยื่อ ที่โชคร้ายผิดเวลา พรานกันไม่มีคำตอบ แต่เขารู้ว่าความลับนี้ใหญ่มากพอที่จะฆ่าคนได้ และพวกมัน ก็คงไม่หยุดอยู่แค่ศพของเดือนแน่ๆ คืนที่สองของการนั่งห้าง พรานกันแทบไม่ได้สังเกตสัตว์ป่ารอบตัวเลยแม้แต่น้อย เสียงกวางเดินผ่าน เสียงนกกลางคืนร้อง เขาไม่ได้ยินมันเลย เพราะสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัว คือคำพูดจากเรือนไม้ ของไอ้พรกับนางแตน ฝังมันลึกพอหรือเปล่า ศพแรกอยู่ใต้โขดหิน ศพที่สองอยู่ใต้ต้นกล้วย แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดยังคาใจ พวกเขาฆ่าเธอทำไม รุ่งเช้าพรานกันไม่กลับกระท่อม แต่เขาเดินอ้อมไปยังชายป่าด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ที่นั่นมีเพิงเก่าๆหลังหนึ่ง ใครๆก็เรียกว่ากระท่อมของนางเดือน หลังจากที่เดือนหายไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กระท่อมนั้นอีก เด็กๆบางคนบอกว่าเห็นเงาของผู้หญิงนั่งร้องไห้ อยู่ที่ใต้ถุนบ้านในตอนกลางคืน เสียงครางโหยหวนดังออกมาทุกคืน แต่พรานกันไม่กลัว เพราะเขาไม่ได้มาหาวิญญาณ แต่เขามาหาคำตอบ ประตูไม้เก่ากอบแกบ เขาผลักมันออกเบาๆ กลิ่นอับเก่าแล้วก็กลิ่นเสื้อผ้าเน่า ผสมปนกัน ห้องเล็กๆมีหมอนผ้าห่มเก่าๆโต๊ะเตี้ยๆแล้วก็ชั้นวางหนังสือที่ฝุ่นจับหนาเตอะ เขากวาดตามองไปทั่ว จนสายตาสะดุดเข้ากับกล่องไม้เล็กๆอยู่ที่ใต้โต๊ะ พรานกันเปิดมันออก ข้างในนั้นมีสมุดจดเก่าๆเล่มหนึ่ง หน้าปกเขียนด้วยหมึกจางๆว่า บันทึกของเดือน มือของเขาเริ่มสั่นเมื่อเปิดอ่าน ข้อความในบันทึกนั้นเขียนไว้ว่า วันนี้นางแตน มาขอเงินฉันอีกแล้ว บอกว่าพรจะเอาไปลงทุนซื้อของมาขาย แต่ฉันไม่ให้ เงินของแม่ฉัน เก็บมาทั้งชีวิต เมื่อวาน ฉันเห็นพวกมันสองคนคุยอะไรกันลับๆตอนแรกฉันไม่คิดอะไร แต่พอเจอไหดิน ใต้ถุนบ้านของฉัน ใจฉันเริ่มไม่ดีแล้ว ฉันคิดว่าพวกมัน ลักของมาจากวัดแน่ๆพรานกันขมวดคิ้วใจเต้นแรง ของจากวัดอย่างนั้นหรือ หน้าต่อไป นางเดือนจดแบบรีบเร่ง เส้นหมึกเริ่มขาดขาด ในไหมีถุงผ้าเล็กๆข้างในเป็นเครื่องราง แล้วก็พระเก่าๆฉันเคยเห็นหลวงปู่ถือไว้ ตอนมีงานใหญ่ที่วัดในหมู่บ้าน แต่มันหายไป หลังจากพวกพรกับแตน แวะไปกลางคืนของคืนหนึ่ง นี่มันโจรกรรมของศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรือ พรานกันพึมพำ หน้าสุดท้ายเขียนไว้ลวกๆเหมือนรีบจดก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง ถ้าฉันเป็นอะไรไป ให้คนที่เจอสมุดนี้ ไปถามหลวงปู่พรหม แกจะรู้ว่าของหายอะไรไปบ้าง และก็บอกพรานกันด้วย ว่าอย่าไว้ใจพวกนางแตน พรานกันปิดสมุดลงในทันที ดวงตาของเขาแดงก่ำ เขาไม่รู้ว่าตัวเองโกรธ หรือว่ากลัวมากกว่ากัน แต่ที่แน่ๆคือ ความตายของเดือนไม่ใช่เรื่องสูสาว หรือทะเลาะกันเรื่องเงินธรรมดาอีกต่อไป มันโยงไปถึงการขโมยของในวัด ของที่อาจจะมีราคามาก หรือมากกว่าราคา คืออาถรรพ์ คืนนั้นพรานกันไม่กลับห้างไม่กลับกระท่อม เขามุ่งหน้าไปยังวัดท้ายหมู่บ้านทันที เพื่อไปพบกับหลวงปู่พรหม ชายชราที่เงียบขรึม และเคยรู้จักเดือนดี พรานกันเดินฝ่าหมอกเข้าไปในวัด ใต้ต้นโพใหญ่ หลวงปู่พรหมนั่งสงบนิ่งอยู่ หลับตาเหมือนรู้ว่าจะมีคนมาหา มาแล้วสินะพรานกัน พรานกันถึงกับชะงัก ท่านลูก สมุดของเดือนเจ้าคงได้อ่านแล้วสินะ ความลับบางอย่าง ถูกซ่อนไว้ใต้เงาธาตุ และตอนนี้มันเริ่มตื่นขึ้นแล้ว หลวงปู่พรหม พาเขาเข้าไปในกุฏิเก่า เปิดลิ้นชักไม้ที่เก่าแก่ เหมือนจะอายุราวๆ100 กว่าปี หยิบผ้าผืนหนึ่งออกมาสีแดงคล้ำเหมือนกับเลือดแห้ง คลี่ออก ข้างในคือพระเครื่องเก่าๆรูปทรงแปลกตา ขนาดใหญ่ ที่มีขอบ และก็อักขระโบราณล้อมรอบ ตรงกลางมีรอยร้าวเล็กๆ นี่คือพระธาตุเงาของศักดิ์สิทธิ์ที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคน มีคำสาปผูกไว้ ห้ามผู้ใดครอบครองโดยมิชอบ แต่พรกับแตน พวกมันขโมยไปเมื่อ3 เดือนก่อน พรานกันหน้าชาวาบ นั่นคือตอนที่เดือนเริ่มหายไป หลังจากพระธาตุถูกขโมยไป เหตุเกิดประหลาดขึ้นภายในวัด เสียงสวดมนต์กลางคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บนศาลา เงาของผู้หญิงผมยาว เดินวนอยู่รอบอุโบสถ จนสุดท้ายเดือนมาหาข้า แล้วพูดคำหนึ่งก่อนที่จะหายไป ถ้าข้าเป็นอะไรไป บอกพรานกันด้วยว่า มันไม่ได้ฆ่าข้าเพราะเงิน มันฆ่าข้าเพราะข้าเห็นมันซ่อนพระธาตุไว้ใต้เตียง พรานกันเหมือนโดนตบหน้า ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในหัว เดือนเห็นของที่ขโมยมา เธอรู้ความจริง และจ่อที่จะเปิดโปง แต่กลับโดนข้าปิดปาก และตอนนี้ ของต้องสาปที่ถูกซ่อนไว้ใต้เตียงในบ้านของไอ้พรกำลังปลุกบางสิ่งขึ้นมา กันเอ้ย เจ้าต้องรีบหาทางนำพระธาตุกลับมายังวัดโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เงาของเดือนจะไม่ใช่แค่ผีเฝ้าบ้านอีกต่อไป คำสาปนั้นมันแรงพอจะลามไปทั้งหมู่บ้านกกอกเลยนะ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน เสียงของนางแตนหวีดลั่น จนไก่ตกใจบินพล่านไปทั่ว พรานกันวิ่งตามเสียงไปยังบ้านของไอ้พร ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ บนพื้นดินหน้าบ้านมีรอยเล็บข่วนยาว เหมือนกับสัตว์ใหญ่ และก็ศพของไอ้พร ในสภาพที่ไม่มีดวงตา เหมือนกับมีใครควักมันออกไปทั้งสองข้าง นางแตนยืนช็อกอยู่ตรงนั้น มือไม้สั่น พูดได้แค่คำเดียวว่า มันมาเอาคืน เงาของเดือนเดินออกมาจากใต้เตียง แล้วมันจ้องพร จนพรล้มตายต่อหน้าของมัน พรานกันยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านของไอ้พรกับนางแตน หัวใจของเขาไม่ได้สั่นด้วยความกลัวอีกแล้ว แต่มันหนักอึ้งด้วยความจริงที่ได้รู้ หญิงสาวคนนั้น เดือน เธอไม่ได้ล้มตายเพราะว่าโชคร้าย แต่เพราะความโลภ ความหลง และความอาฆาตของคนใกล้ตัวของเธอเองแท้ๆ